ตู่ปิยวดี เผยชุดแต่งงาน 100 ล้าน ต้องวิวาห์ทั้งที่ขาลีบ เชื่อว่าหากเอ่ยชื่อมาหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับตู่ปิยวดีมาลีนนท์ซึ่งเป็นลูกสาวของประชามาลีนนท์และเป็นหลานสาวของประวิตรมาลีนนท์โดยปัจจุบันเธอก็ได้เป็นผู้จัดละครและดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายการตลาดของช่อง 3 อีกด้วยค่ะซึ่งหลายคนก็คงจะได้ยินข่าวคราวของเธอหลังจากที่เธอจะวิ่งไม่ได้ตลอดชีวิตต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นโดยสาวตู่ได้เผยว่าสำหรับเรื่องไม่สบายเรื่องขานะคะขาก็ดีขึ้นค่ะแต่ยังคงต้องทำกายภาพอยู่ต่อเนื่องเพราะว่าหลังจากได้รับการรักษากล้ามเนื้อมันจะลีบลงลีบลงไปแบบต่างกันครึ่งๆเลยตอนนี้เราก็ต้องทำกายภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อกลับมาเร็วๆซึ่งคุณหมอเองก็ระบุไม่ได้เหมือนกันว่าอีกนานไหมเนื่องจากทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราขยันแค่ไหน ถามว่าเรื่องนี้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตไหมก็ถ้าเดินเยอะๆจะเมื่อยค่ะโดยเฉพาะข้างที่มีปัญหาจะรู้สึกได้เลยว่าเมื่อยมากเช่นเดียวกับการใส่รองเท้าส้นสูงเมื่อก่อนเราเคยใส่ได้ถึง6นิ้วแต่ตอนนี้ก็ต้องลดลง และล่าสุดนะคะเพจดังก็ได้ออกมาเผยภาพชุดแต่งงานของตู่ปิยวดีพร้อมแคปชั่นระบุว่าปังมากครั้งแรกในไทยชุดเจ้าสาวประดับเพชรแท้มูลค่ากว่า100ล้านบาทซึ่งชุดนี้เป็นของตู่ปิยวดีผู้จัดละครของช่องน้อยสีที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่9ตุลาคมนี้กับมาวินทวีผลหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง11ปีโดยเป็นชุดจากแบรนด์ภัทรสิริใช้เพชรรูปหัวใจและใช้เวลาในการปักประมาณครึ่งปีถามว่ากลัวเพชรหลุดหรือหายไปไหมคุณตู่ก็ตอบว่าให้ช่างของร้านทำตัวล็อกเพชรขึ้นมาใหม่ให้แน่นหนามากขึ้นและมีการทำประกันไว้รวมทั้งภายในงานก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ